เกิดเป็นเชื้อชาติแห้งยังเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานเฮาให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ซอยยู้ซอยซูอย่าย้านลื่น ไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้าไขแก้ดอกซอยกัน กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ 9 มกราคม 2566 อยู่ในช่วงต้นปีใหม่กับสภาพอากาศ มื้อนี้ท้องฟ้าครึ้มอากาศหนาวในภาคอีสาน บรรยากาศก็หนาวมาตั้งแต่ต้นปีใหม่จนตอนนี้หนึ่งอาทิตย์สิเข้าอาทิตย์ที่สอง อากาศก็ยังหนาวอยู่ สำหรับความเคลื่อนไหวในวงการหมอลำช่วงนี้ หมอลำส่วนหลายก็มีคิวงาน มีการแสดงหน้าเวที ทุกวงก็สิมีการออนทัวร์ การไปแสดงหม่องหั้นหม่องนี้ เป็นช่วงที่ดีของหมอลำในบ่ค่อยเห็นมีอุปสรรคหรือปัญหาที่ส่งผลกระทบโดยตรงกับวง ปีนี้ไปแบบราบเรียบ เน้นการแสดงหน้าเวทีเป็นส่วนใหญ่ บ่มีการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดหรือแสดงผ่านออนไลน์ ฉะนั้นแล้วก็บ่ค่อยมีเรื่องที่เป็นเรื่องดราม่า เรื่องที่เว้ากัน หรือเป็นกระแสที่บ่ดีเกิดขึ้นกับวงการหมอลำ ส่วนหลายก็เป็นข่าวเรื่องดีๆ อัปเดตการไปแสดงหม่องหั้นหม่องนี้แหน่ ถ้าไผอยากรู้ว่าวงใดไปแสดงอยู่ไสก็สามารถไปตามในเพจหลักๆของหมอลำวงของเจ้าของชื่นชอบ อีกวงหนึ่งที่บ่ได้เว้าถึงโดน แต่ว่าเพิ่นก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด อย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าไปแสดงอยู่ไสก็วิกแตกกันหม่องหั้น จนเป็นเรื่องชินเรื่องปกติแล้ว ถ้าเว้าถึงวงนี้ ก็สิได้กระแสตอบรับจากแฟนๆ FC อย่างต่อเนื่อง สำหรับวงเก่าแก่อย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่บริหารโดยบอสโจ ยมนินทร์ เมื่อคืนนี้ก็แสดงอยู่ที่บ้านห้วยทราย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แต่ช่วงนี้ก็เพลาๆเรื่องการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิด การลุยสื่อออนไลน์ แฟนๆ FC สิมีทางเลือกในการไปเบิ่งหมอลำหน้าเวที ฉะนั้นกระแสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เริ่มเพลาๆ ในเรื่องไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดก็สิเห็นได้น้อยในสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่แฟนๆก็ยังตามไปให้กำลังใจ บ่ว่าไปแสดงอยู่หม่องใด ก็ล้นหน้าเวทีเต็มสนามกันตลอดสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำวงใหญ่ที่มีการสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมมายาวนาน สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจ ยมนินทร์ แม่สุภาพ ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คอยประคับประคองคอยชี้แนะ ให้กับบอสโจยมนินทร์อยู่ช่วงนี้ นอกจากมีวงใหญ่แล้วทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็มี รถแห่ ลำเพลินเสดิร์ดโดยศิลปินที่เป็นหลักๆก็มีวรชัยสอนศิลป์อนิสาเสียงใสชมพู่จริยา และพลพลากร แต่รถแห่ หน่วยที่2ก็ยังทันได้มีความเคลื่อนไหวอยู่ช่วงนี้ ถ้าติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องติดตามในที่หมอลำวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงและรถแห่ลำเพลินเตยเสดิร์ด ได้2ช่องทางในการติดตามศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และศิลปินอีก คนหนึ่ง ที่บ่ค่อยได้เว้าถึงแต่เพิ่นก็มีความเคลื่อนไหว มีงานล้นมือคือกันสำหรับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย เมื่อวานนี้วันที่8 มกราคมบอยศิริชัยก็ได้เลิกเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ ยาสระผมบอดแค่ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกของบอยศิริชัยที่ เป็นเรื่องธุรกิจ เป็นก้าวแรกของบอยศิริชัยที่เปิดผลิตภัณฑ์ออกมา หลังจากที่เฮา เห็นภาพชินตาบอยศิริชัยสิเป็นศิลปินอยู่บนเวทีไปร้องเพลงไปแสดงหมอลำ แต่ก็หาผลิตภัณฑ์รองรับไว้ในอนาคต โดยมีพ่อเอะซึ่งถือว่าเป็นครูของบอยศิริชัย ที่การเข้ามาวงการแรกๆของบอยศิริชัยก็เริ่มจากการไปอยู่กับ บอยศิริชัยก็ไปอยู่หลายวง แต่สุดท้าย อยู่ในวงระเบียบวาทศิลป์ ของพ่อเอะ ภักดีพลลำได้การเรียนรู้ฝึกฝนการเป็นหมอลำการเฮ็ดวง มาเปิด วงของเจ้าของหมอลำใจเกินร้อย ปีนี้ก็เป็นปีที่7ถือว่าไปได้ดี สำหรับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย จนตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ บอดแค่ ที่เปิดโตไปโดยมีพ่อเอะมาให้กำลังใจ มีวงออลดีแบนด์ ในช่วงคอนเสิร์ตสร้างความสนุกสนานกับแฟนๆก็ติดตามให้กำลังใจกันสำหรับ หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยศิลปินคนหนึ่งที่มาแห้งช่วงนี้ที่บ่เบาถึงบ่ได้ น้องแอ้มชลธิชาศิลปินคนรุ่นใหม่อายุแค่17 ปี ที่ร้องเพลงลูกทุ่ง ในสไตล์บ้านๆเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการเพลงลูกทุ่ง ที่หน่อยสำหรับคนรุ่นใหม่สิมาร้องเพลงลูกทุ่งสไตล์เรียบๆง่ายๆการแต่งตัวแบบบ้านๆแต่มีซิงเกิลออกมาแล้ว3ซิงเกิล หลังจากประกวดดวลเพลงชิงทุนได้แชมป์ 21 สมัย ซิงเกิลแรกคำสัญญาที่ชานุมานของน้องแอ้มชลธิชาตอนนี้ก็มาที่ 11 ล้านวิวแล้ว และเพลงขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิง ตอนนี้ก็เกือบ 2 ล้านวิว และซิงเกิลที่ 3 ผาแดงของน้องที่เป็นเพลงคอฟเวอร์ ต้นฉบับก็คือต่ายอรทัยตอนนี้ก็มาที่ 4 ล้านวิว เป็นเพลงแรกของน้องแอ้มชลธิชาที่เปิดตัวกับ GMM Grammy Gold หลังจากเข้ามาเซ็นสัญญา เป็นศิลปินของ GMM Grammy สัญญา 10 ปี และตอนนี้ก็ซุ่มทำเพลงเป็นซิงเกิลที่ 4 ของน้องแอ้มชลธิชา และเป็นซิงเกิลที่ 2 ที่อยู่ในค่าย GMM Grammy ศิลปินสิเน้นพลังเสียง อนุรักษ์วัฒนธรรม เพลงลูกทุ่ง ถ้าเปรียบเทียบการครองตนครองตัว ก็เบิ่งคล้ายๆกับต่ายอรทัยบ่เน้นความหวือหวาเน้นสร้างผลงานด้านเสียงเพลงอย่างเดียวน้องแอ้มเป็นที่รู้จักของแฟนๆ FC เมื่อปลายปี 2565 ในดวลเพลงชิงทุน และจากนั้นก็มีกระแสออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยวัยยังน้อยแต่สร้างตัวได้เร็ว สามารถออกรถใหม่ป้ายแดง เพื่อรองรับ การเดินทางการไปทัวร์คอนเสิร์ต และตอนนี้ก็ยกบ้านใหม่ เมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา ก็ตามให้กำลังใจน้องแอ้มชลธิชาศิลปินคนรุ่นใหม่ ที่บ่ค่อยเห็นหลายสำหรับวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ที่มักชื่นชอบเพลงลูกทุ่ง มื้อนี้ก็มาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับวงการหมอลำวงการเพลงลูกทุ่ง ในช่วงต้นปี 2566 ที่กระแสหมอลำ ช่วงนี้ทิศทางก็เปลี่ยนไปคนมักเบิ่งหมอลำมีทางเลือกหลาย สามารถไปเบิ่งหน้าเวทีได้ ก็เฮ็ดให้กระแสในโลกโซเชียลในโลกสังคมออนไลน์เริ่มแผ่วๆลง มีทางเลือกเบิ่งหมอลำเบิ่งศิลปิน ด้านหน้าเวทีหลายขึ้น ในช่วงต้นปีนี้ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ